พี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดแจ่วเด้อจ้า เดี๋ยวมุกสิพาเจ้าไปตัดต้นบักกอ ต้นบักกอเอายอดไปกินจ้า แซ่บๆ มีฮอดดอกพร้อม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้าเนี่ย ต้นนี้อีแม่ว่ามันเป็นโตผู้ คันโตผู้ตัดโลด มันบ่มีหมาก มะกอต้นนี้จ้าพี่น้อง มุกสิตัดเอายอดมันแล้วก็เก็บดอกไปลวก เพราะว่ามันเป็นโตผู้ ตัดเอาดอกพร้อมแบบนี้จ้า แล้วก็ตัดเอาแต่ปลายมันน่ะ โอ้ เลิศ ได้ยอดมะกอแล้วมุกก็สิเอาไปลวกกินกับน้ำพริกจ้าพี่น้อง แซ่บๆ มื้อนี้ตัดต้นนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิตัดอีกต้นหนึ่งจ้า อีแม่ลาวมีหลายต้น ต้นนี้มันเป็นโตผู้ มันบ่ออกลูกจักเทื่อซั้นเด้จ้า เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งผักอย่างอื่นจ้า เห็นอยู่วับๆ แวมๆ ผักใบหูเสือจ้าพี่น้อง กินกับลาบกับแจ่วก็แซ่บจ้า เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน นี่มันมีแมงบ่ง ใบหูเสือ ใบหูเสือ ลวกใบบักกอสิกินกับน้ำพริกจ้าพี่น้อง กับดอกมันน่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวเช้าจ้า มื้อนี้ลาบบักหอยโข่ง แจ่วกุ้ง ยอดบักกอลวก เก็บมาจากในสวน อันนี้พวงมณีนะจ๊ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนค่อยกิน แกงขี้เหล็กใส่ตีนงัวเมื่อคืนนี้ ซ้ำรอบสอง เพราะว่ามันแซ่บหลาย แซ่บหลาย บ่เคยกินจักเทื่อตีนงัว ถืกใจละ เดี๋ยวกลับมาอีก ปีใดเฮ็ดคือเก่าเด้อแม่ พนักงานวีอยู่ข้างหลังให้ลูกกินข้าว แจ่วกุ้ง ป้าเจ้าคือเฮ็ดแซ่บแท้ยาย
<laughs> จักแซ่บบ่แซ่บ
ใบบักกอแซ่บ แซ่บ
ขมละเด้อ ดอกข่าเด้ ดอกข่าคือบอกมา
มันบ่ขม ซิมบ้างนะ
โอ้ ขมหลาย ขมหลาย มื้อนั้นกู
เอา กินแล้ว ซิม ซิม ซิมใบหนึ่ง
มื้อนั้นกูกิน กูเอามาลวกลองเบิ่ง ขมปิ๊ด
บ่ขม ผักกะเดาขมกว่า ซิมเบิ่งดู
คันขมผักกะเดากูกินได้ ขมผักอันนี้กูกินบ่ได้ แต่มันเป็นยาเด้ ยาบักกอ
โอ้ แมงวันมารุมหมากทุเรียนนั่งได้บัดน่ะ เดี๋ยวตัดอีกจากต้น
มันจะกินเป็นบางได้ท้องเสีย
ป๊าด แซ่บหลาย ผู้ใดว่าใบบักกอขมมันต้มล้างหลายๆ น้ำเด้อจ้า มันบ่ขมนะ
แช่น้ำจักคืนหนึ่ง
บ่คืน
จักคืนหนึ่ง
ต้มล้างออก ต้มแล้วก็ล้างออก
ดอกมันเป็นจั่งใด ลองซิมเบิ่งดู
อันนี้ดอกมัน
กูเห็นอันลำมันเป็นตาแซ่บแท้
ลำมันแข็งมันสิขมนะ
เพราะว่ามันเป็นตา
เจ้ากัดเบิ่งดู
หวาน
กัดเบิ่งดูเป็นไง ดอกมันมัน
คันขมผักกะเดากูกินได้ ขมอันนี้กูกินบ่ได้ เปลี่ยนหืนหลาย
แจ่วกุ้งแซ่บแฮง อ๋อ กินใกล้สิเบิดแล้ว ลืมเขา พื้นที่บ่ ขิง
บ่าย 4 โมงแล้ว
ขิงอ่อน อันนี้
เผ็ด มันเผ็ดหลาย
ดอกข่า
บานกันเต็มกระพังเดี๋ยวกูบ่กิน
คนใส่นะลุม เขาชอบกินนะ เนี่ย
บ้านอีเหลืองก็หลายต้น
เดี๋ยวก็ร่อนถิ่ม
ซื้อมันซื้ออีพอ กูว่าสู้หน่อไม้บ่ได้ดอก หน่อไม้กับกระเจี๊ยบแซ่บ
อ๋อ ลืม หน่อไม้ไผ่บงบาน กินดิบได้ แต่ว่านางบ่กินหรอก บ่กล้ากิน
ลวก บ่ต้องกินดิบ ลวก
แป๊บนึงนะแม่เด้อ
ลวก
อันนี้คือกินมือเด้อจ้ะ รีเควสต์มาหลาย กินมือให้เบิ่งนี่ กินมือ อร่อยจริง มะเขือม่วง
กรอบ เนื้ออ่อนบ่กรอบ
เมื่อวานนี่กรอบกว่าเมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเนี่ยก็คางกบ
บ่ บักเขือควายลิง อันนั้นบักเขือควายลิง
<laughs>
ได้ยาวหน่อย
ๆ มะเขือควายลิงพะนะวะ มาสร้างมาแท้
เอา เอิ้นจั่งซั่นเบิด
ซื้อดีๆ ก็บ่เอานะ มะเขือควายลิง
น้อยๆ อ่อนๆ กรอบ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  หวานดีดีเด้อ มันตึกบ่งาม กูงึดหลาย ปลูกบักเขือบ่งาม
อันนี้ผสมกันเนี่ย ปันว่าหลวงพ่อ แจ่วกุ้งกับก้อยบักหอยอยู่ข้างกัน
พระธุดงค์
พระธุดงค์ กินข้าวมื้อละเทื่อ ใบมะกอก ผักตำลึงนี่พี่น้องเอ้ย
หลังหลัง
เนาะ อยู่หลังบ้าน เจ้ากินน่ะ เจ้าแล่นห้องน้ำ แทบสิบ่ทัน
กูเห็นแล้ว <coughs> กูกินแล้ว ต้มจืดใส่หมูสับ มันมีพริกไทยใส่นำมาสิโอ้ย เด็ดขาดเลย
แซ่บหลาย กินแล้วจอดบ่ได้เด้อบัดน่ะ อันนี้ พุ้นน่ะ ตักมาถ้วยน้อยหนึ่ง
เอาหัวยิงไข่ออกไงที่จะได้
เป็นแนวแซ่บ
ว่ากูล้างหน้า <laughs> วันหลัง เขาบอกเฮ็ดงานหลายอย่างเลย บัดน้อยบัดนั้นก็จะเอาอันได้มาผัดดอกไม้เอื้อยอาลิส
กินจนมาจุกอาดๆ เนาะ มีแต่แนวถืกใจ เจ้ารู้จักบ่ อันนี้คืออาหารหรูที่สุดในชีวิตนางแล้ว อันนี้คืออาหารที่ดีที่สุดแล้ว
คือบ่หลอกเนี่ย สิพันใส่วะ คือว่าเด็กน้อย
แล้วแต่คนมัก บ่มักอาหารป่าแบบนี้ล่ะ คอมฟอร์ตฟู้ด
แล้วก็เผ็ดขนาดเลย กูใส่พริกมื้อเช้า
มันแซ่บ
เผ็ด
บัดนี้
เข้มข้น
คันวิดีโอสิยาวโพด เดี๋ยวสิมานั่งกินพวงมณี คันกินอันนี้หลายโพด ก็สิบ่มีพื้นที่เหลือให้บักทุเรียน เฮากินบักทุเรียนดีกว่า
พวงมณีมึง บัดนี้กูว่าสิผัดกุ้งใส่อัน ใส่สะตอ มา มันหลายอย่างเลย กูก็เลยบ่ผัดให้มื้อเช้า เหลืออยู่หน่อยนึง มื้อแลงผัดก็ได้เนาะ
หยุดก่อน หยุดก่อน อาหารเยอะ อยู่ในป่า แมงวันหลายจังหน่อย
ธรรมดาแล้วมันอยู่ป่าอยู่เมือง มึงเห็นบ่ ปีนั้นมึงมาเห็นบ่ มันเข้าไปในอันหม่องล้างถ้วยน่ะ เห็นบ่ ดำคึกมึก มึงตะกวกมาเช็ดกับเขานอกเนี่ย
พวงมณี ไหนลองดูสิคะ เอ้า เจ้าชิมดู
มันหล่น มันหล่นแล้วมันขม
ชิม
มันหล่น
ชิมพวงมณี
แต่ว่า ยายอัน
พวงมณีนี่ อารมณ์เดียวกันกับกินหมากมี่อัน หมากมี่เละปะ
คันเฮาเอามาผ่าบ่เละเด้ แซ่บ อัน
พวงมณีมันดีดี
ยายหยังว่า กูเว้าให้มึงฟัง ยายอยู่บ้านสาร ลาวแพงหลาย ลาวเอาไว้ถ้าย่องกับข้าว คือเฮ็ดบักตุม ย่องใส่กับบักตุม ในหนึ่งลาวแล้วไปเลย มันนึก มันนึก ลาวมักหลาย พวงมณี เอาขม เอาขมหน่อย รส
เอาไว้อีมุกอีกแล้ว อันนี้กินบ่ทันเบิด เอาไว้อีมุก
จาก 4-5 ปีก็ได้กินอะโวคาโด ต้นบักใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่อีกซ้ำเนี่ยต้น มาก็ใส่ไข่เนาะ ไข่ลวก เนี่ยนิ่มอันเนี้ย